กว่าจะมาเป็นแชมป์โลกแบดมินตันที่อายุน้อยที่สุด เมย์ รัชนกต้องลงทุนและเสียสละอะไรบ้างในชีวิตทุกช็อตเด็ดที่จะทำให้คุณต้องอึ้งตลอดสัปดาห์นี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ชอทเด็ด กีฬาแชมป์
จัดไป พี่แชมป์ตื่น
สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศนะครับก็มีโอกาสได้เห็นภาพความสำเร็จของเมย์ รัชนกอินทนนท์นะครับแต่จะมีสักกี่คนฮะที่จะมีโอกาสได้เห็นว่าเธอต้องเสียสละเธอต้องลงทุนอะไรตลอดชีวิตนี้กว่าจะทำให้เธอนั้นมี วันนี้ เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพแบบชัดๆนะฮะเดี๋ยวผมจะไปใช้ชีวิตกับเธอหนึ่งวันฮะ เห็นเพียงตอนที่เขาประสบความสำเร็จก็คงมีหลายคนอยากจะเป็นเมย์นะครับแต่ถ้าคุณเห็นว่าเมย์ต้องลงทุนมากแค่ไหนหลายคนก็อาจจะเปลี่ยนใจไม่อยากเป็นนักกีฬาอาชีพนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวไทยทุกคนที่เห็นความพยายามของเธอนั้นจะประทับใจในตัวเธอมากขึ้นอีกเติมครับวันนี้ผมมาลองใช้ชีวิตในสไตล์โอปะรัชนกสไตล์ดีกว่านอกจากจะซ้อมแบดทุกวันวันละประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะมีงานโชว์ตัวรับรางวัลไม่ว่าจะกลับบ้านดึกแค่ไหน เจ็ดโมงครึ่งคือสัญญาณที่บอกว่าได้เวลาภารกิจวันใหม่ในความเป็นมืออาชีพครับเสียงสั่นนิดๆดังหน่อยๆของมือถือเธอก็ตื่นแล้วครับเฮ้อแต่อีกคนนี่สิจะไหวไหมเนี่ย
พี่แชมป์ตื่น
ห้าทีเดียว
พี่แชมป์ตื่น
เตียงนุ่มนะเนี่ย ครับวันนี้ผมจะมาซ้อมแบบเมย์ รัชนกฮะคือการซ้อมหนักอย่างเดียวไม่พอฮะการจะเป็นแชมป์โลกนั้นความยืดหยุ่นของร่างกายความฟิตความอึดและกล้ามเนื้อต้องเป๊ะและสามสิ่งนี้แหละครับจะถูกสร้างโดยเทรนเนอร์ส่วนตัวทุกเช้าสองชั่วโมงเต็มๆครับแปดโมงถึงสิบโมงฮะต้องเริ่มยืดเส้น stretching กันเล็กน้อยหน้าของเมย์ก็อาจจะไม่ยิ้มแย้มมากนะฮะเพราะว่าเธอต้องฝืนซ้อมเพราะมีอาการเจ็บหลังแล้วก็เพื่อจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับว่าเมย์ฟิตแค่ไหนผมก็เลยขอเป็นตัวแทนของคนธรรมดาฮะไปซ้อมด้วยจะได้รู้เลยว่านักกีฬาอาชีพระดับโลกนั้นทนซ้อมฝืนเหนื่อยเหนือกว่าพวกเราแค่ไหนยืดได้ยังพอไหวครับ <laughs> ยืดเสร็จ workout jogging เสริมแกร่งเน้นพลังแขนยกเวท เน้นช่วงล่าง จะได้วิ่งอึดๆฝึกสเต็ปจืดๆๆๆเอออันนี้เห็นแล้วยอมฮะโดดเชือกแบบนี้ ผมทำไม่เป็นนะฮะแล้วเมื่อทำเสร็จก็กลับไปทำทุกอย่างแบบซ้ำไปซ้ำมาจบตรงนี้เสร็จปุ๊บเมย์ก็ต้องมาปั่นจักรยานเสริมความอึดอีกแล้วก็ไปทานข้าวเช้าแล้วก็รีบไปทำกายภาพบำบัดนะครับเพื่อรักษาอาการเจ็บหลังต่อเพื่อจะกลับมาซ้อมบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นแล้วก็ซ้อมค่ำทุ่มถึงสามทุ่มนี่แหละครับชีวิตของแชมป์โลก ทุกคนอยากเจอเธอทุกคนอยากถ่ายรูปกับเธอสำหรับเมย์นะฮะลืมไปเลยฮะคำว่าชีวิตส่วนตัวพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเรา
จัดไป
ที่ที่ใดที่เมย์สามารถเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุด